สิบนาฬิกายี่สิบนาทีฤดูฝนนะครับ เดือนกรกฎาคม แรงดัน ดี ซี จากโรงไฟฟ้าของเอดิสันก็จ่ายมามีโหลดนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ เข็มนี่ไม่ถึง สองร้อย โวลต์ ส่วน เอ ซี ทำงานปกติครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ หกร้อย วัตต์ เพราะว่ามีปั๊มน้ำนะครับ ทำน้ำประปาด้วย สูบขึ้นแทงไว้ใช้ทั้งคืน โหลด ดี ซี ตอนนี้ก็จะมีหม้อหุงข้าวอันใหญ่นะครับ นี่ฮะ มีชุด contactor ใช้กับปลั๊ก ดี ซี นะครับ หุงทุกวัน อันนี้ข้าวหมา นะครับ หกเดือนละ ใช้มาครึ่งปี ใช้งานได้ดี ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก เกือบพันวัตต์ แล้วก็ เตาเหนี่ยวนำนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ เป็น ดี ซี เหมือนกัน ไม่ต้องดัดแปลง ตอนนี้แรงดันตกลงมา สองร้อยสิบสาม โวลต์ กำลัง ต้ม ต้มลูกเนียงนะครับ ลืมชื่อลูกเนียงป่า ช่วงนี้ลูกเนียงป่าบนดอยลงมาเยอะนะครับ ต้มให้สุกนะ ลูกเนียงกินดิบแล้วมีผลต่อต่อตับต่อไต ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ สูบขึ้นแท้ง โดยทำน้ำประปาใช้เองครับ ไฟหลวงไม่มีนะฮะ ที่นี่ผลิตเองทั้งหมด ประปาไฟฟ้า น้ำดื่ม เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูฝนเนี่ยเมฆเยอะนะครับ แดดมามาหายหาย เอ ซี ก็ผ่านอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่นะครับ โหลดก็ไม่ต้องหนักมาก ตอนนี้ก็ปั๊มน้ำตู้เย็น เดี๋ยวปั๊มน้ำตัดก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อย วัตต์ ส่วนโหลดหนักๆนะครับ โรงครัวใช้เยอะ ก็ไฟตกก็ตกไปครับ เพราะว่าทำงานได้สบายอยู่แล้วไม่ซีเรียสครับ กับเรื่องไฟตกหม้อหุงข้าว เตาอินเวอร์เตอร์ เตาเหนี่ยวนำนะครับ โทษที เตาเหนี่ยวนำใช้งานได้ดี แม้กระทั่งแรงดันต่ำ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ก็ทำงานได้ ขอบคุณที่รับชม